มันเป็นงูบ่ล่ะ
<laughs> อย่าว่าเด้อ
แตกนี่ไปนี่มันดูดิ อุ้ย
เป็นยังไง
ตายแล้วมั้งบ่ดิน
อ้าว
เบิ่งครับเบิ่งครับ
ทีมงานเก่าทีมงานเดิม รวมตัวกันได้กะพากันมา ดักปลาไหลค่ะ ช่วงนี้ก็จะพากันออกมาทีน้อย เพราะว่าเสร็จเบียกเสร็จงานแล้วค่ะ
เออ
มองนี่เลยบ่เห็นไปไส นอนอยู่นี่เลยนี่
ใส่เงี้ยเขียด
ใช้เถียงโตสอง
ที่ละตัวนะจะว่าหลายเกียร์ เกียดบดจุ่มน้ำจังหน่อยเนาะ
ตอนนี้ทีมงานบางส่วนพากันไป สำรวจพื้นที่ค่ะ เดี๋ยวปรากฏว่าหมองแรกมาเบิ่งแล้ว ว่าเป็นตาไซนะคะเดี๋ยวจะไปหาหมองใหม่ เฮ้ยเมพื้นที่หมอหมอมันต้องเป็นแบบไหน
ลม
ลม
ที่ตมต้องเป็น มีความเป็นเล่น
อืม
มีหญ้าไส้มีปลาผักบุ้งปลา
มีที่ลบซ่อนตัวสำหรับอะไรได้
อืม
อย่าอย่าอย่าลงจนเกินไปเพราะว่ามัน ลบปลานักล่าบ่ได้
อืม นี่แหละ
หาหมองใส่ปลาไหลก็หาความเก่าสำคัญกับหาพาเครื่อง
<laughs>
ต้องหาหมองเก่า
นี่ขนาดเคยมาแล้วเนาะเคยมาเนาะแต่ว่า
ภูมิประเทศเปลี่ยนแปลง
มันเปลี่ยนแปลง ตอนนี้สี่โมงครึ่ง
ตัวของหันบ่นี่
น่าจะเป็นฝนตกเศร้าไหมเนี่ย
คนมันก็ถมบ่ละทีนึงก็เปลี่ยน
เป็นไงเนาะการมาใส่บังมือนี่ ตอนนี้ยังหาจุดใส่บังลั่นบ่ได้เลยค่ะ ทีมงานสามคนอยู่ข้างหลังนี่ กำลังงงๆว่าสิพาไปทางใด <laughs> ถอยกลับออกไปอีกค่ะ ไปใส่อีกปะนี่
ไป
การสำรองอยู่ไทย
<laughs> สองหมองแล้วว่าท่านใดๆเลยค่ะ เดี๋ยว
ท้ายคือไอ้เก็บแล้วมัน
แถวนี้ล่ะใส่ข้าวนี่ล่ะ หาใหญ่น้ำมันซะเมื่อละยี่สิบสามที่บังไป
เป็นไหนเฮ้าทีมงานเฮ้ามือนี่ แผน A แผน B
ไอ้สารเนาะ
ตอนนี้เขามาแผน C แล้วเด้ ตอนนี้ทีมงานกำลังวางแผนแบ่งงานกันค่ะ เพราะว่าไปมาสองจุดแล้วมันบ่มีหม่องสีใส่เลย พื้นที่มันเปลี่ยนแปลงไปมันบ่เหมาะที่สิใส่ ไปเลยค่ะทีมงาน
รถรถ พูดรอไปน้ำเมียงหมด
แบ่งกันไปใส่เป็นจุดค่ะ ว่าหันหิวไปสองสอบ เอากลับขึ้นมาน่าจะไปหาหม่องใหม่อีกหรือเปล่า เป็นไงสิไปใส่อีกบ่นี่
นี่ละใกล้ๆนี้
เดี๋ยวขยับไปอีกจุดหนึ่งเด้อค่ะ อ่ะ ตอนนี้ จอดอีกจุดหนึ่งแล้ว
ลอยบัวหาได้ใจสีเขียว มาหอดเนี่ยพันพันกับตายเพีย ที่แรกว่าจะไปห้องคุณป่านนี้ว่าพันกับตายเพีย
อ่ะอันนี้จุดที่สามนะคะจุดที่สามคิดว่าน่าจะชั่วแล้ว
หาผู้แบกบังอยู่ครับตอนนี้
เดี๋ยวผู้แบกบังไปใส่อั่นรองเท้าบูทอยู่
โอ้เจ้าบังมันคือหลายเท่นี่ ถุงนี่
อย่างน้ำกลนเพิ่นบ่ท่านค่ะ มีแต่คนอย่างเร็วๆ ข้าวเดียวมิดอิ่มซิม เป็นจั่งใดคู่ปี
ออกสนามมือแรก
เออ <laughs> เดี๋ยวถ้าลุ้นผลงานมื้ออื่นเช้า
Okay.
โอ๊ย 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 มือบ่เห็นรถแม่เอาว่างั้นนี่ กงไม้บางเกียบแม่น ตอนนี้ผู้ ผู้ใส่เงียก็ใส่เงียไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็ยังเหลือ บังอยู่ทั้งรถอีกสามกระสอบ มาเอาบังแล้ว พุ่นอันนั้นเพิ่นใส่เขียดไว้แล้ว ไปแล้ว ทีมงานสองคนได้ยินแต่เสียง เดี๋ยวเริ่มใส่ถอยกลับมาทางนี้แล้ว เอา ทิดชนมาแล้วสอดมาทางนี้ เอาไปยังก็ได้ถอดเกิบบุญ เกิบหัว <laughs> โอ้ เกิบห้างแล้วพี่น้อง เอาไปอีกเท่าไหร่ที่ชน อืม มันมีหมองใส่เตะ
มันอยู่ที่สาน้อยเดียวอยู่ฟังสาฟังเดียว
อืม อืม ตอนนี้กะนั่งรออยู่รถคือเก่าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็รออยู่แถวนี้กันแล้วกัน ทีมงานเริ่มกลับมาแล้ว อีกประมาณจักบังนี่เอา
ห้าสิบสามครับห้าสิบสามบัง
หาสิบสามบัง เป็นไง
บ่เคยเคลียร์
<laughs>
ลองดู ดีอยู่
ครั้งแรกครั้งแรกที่เพิ่นมา
เออครั้งแรกเลย
ตอนนี้ อยู่เทิงถ่ายรถเด้อค่ะ เดี๋ยวสิ ยับไปหาทีมงานอีก ชุดหนึ่งตอนนี้แยกย้ายกันไปบ่รู้ว่าผู้ใดอยู่หม้องใดแน่ เดี๋ยวเพิ่นน่าสิย่างไปข้างหน้าเรื่อยๆถ่ายอยู่เทิงรถค่ะ ทิศหนึ่งกับปัญญาอี ย่างลัดธงไปทางพุ่นแล้ว โอ้นี่อยู่นี่อยู่นี่ เออเดี๋ยว อืมปีชา กำลังสิมาเอาบังไปเพิ่มค่ะ
ผู้หลายสามสิบบัง เอารถไปเก็บก่อน เดี๋ยวมึงเนาะกินน้ำก่อน
อีกเยอะบ้าง
สามสิบสามสิบ
อีกสามสิบบัง จำหมองได้ว่าละคือยายกันคักแท้
ใช่ไหนมึงนี่ใส่ไปนี่
เดี๋ยวกูจะเป็นลม
ลมตัวมันจังเนาะ
<laughs> อ่าตอนนี้ก็ทีมงานขึ้นเรื่องรถมาน้ำกันแล้วค่ะ
อ่าแปด
เดี๋ยวสิไปใส่หมองข้างหน้าอีกค่ะ เพียงไหนความรู้สึก ทีมงาน
หายาก
นี่
สะสมสะสม
<laughs> เมื่อยสะสมแถมมาเจออุปสรรคหาหมองใส่บ่ได้อีกมื้อนี้ เจออุปสรรค
ขนาด
<laughs> เอาลงเบิดเล่นบ่รอบนี้
เนี่ย
ได้เกิด อ๋อ
เราแค่นั้น
แบกกลับมาอีกค่ะ
คาว่า
<laughs> ตั้งแต่ใส่มาครั้งนี้ล่ะอุปสรรคหลายอีหลี เดี๋ยว <laughs> ลุ้นไปนำกันค่ะพี่น้อง
หากินสิมันนั่นสิล่ะครับ
อ่า เดี๋ยวผลสรุปสิเป็นจั่งใด
คนรูปรอหากินมันกันธรรมดาล่ะ
ตอนนี้ยังสรุปบ่ได้ค่ะว่าสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวลุ้นไปนำกันค่ะ อืม
ไปส้นคลองเลย กลางถนน
อ๋อมันมีอยู่ด้วยนี่
มีเนาะ
โอ้จอจะมี
โอ้ เอ้ย
Okay.
ติดดิสเบรก เอ บี เอส
ห้าโล
เดี๋ยวหาหม่องกลับรถกันค่ะ
ที่ได้มา น้ำบุก
ตรงไปข้างหน้าอีกค่ะ ตอนนี้ก็ เอาใจซอยทีมงานค่ะ อยากให้เพิ่น มีพื้นที่ใส่แล้วก็หมานหมานหมานค่ะ ปกติไปใส่นี่สิจอดรถหม่องเดียว ขยับรถบ่เกินสองหม่อง แต่มื้อนี้นี่โอ้โหยาวนานค่ะ ยาวนาน มื้อนี้นี่ สุดยอดอีหลีได้หมองแล้วค่ะ ได้หมองแล้ว
Okay.
มอดมอดลูกพี่มอด
อ่ะ ทีมงาน ตอนนี้เขาเหลือบังอีกแค่สอบเดียวเป็นบ่ เป็นอย่างเหรอที่ชน <laughs> โอ้ย สายชนสีสาลายนี่จะเกือบแตกจักอีหยัง
ไป
<laughs>
เปิดลงนี้
ไปแม่อบตเจ้า <laughs> สามหนุ่มสามมุมค่ะตอนนี้
Okay.
มา
นะคะ รถก็ ขยับไป
เนี่ย จะไปแก่ไม่แต่
อืม
นี่
มามาพูดละสอง
แล้วไปใส่ข้างนี้
ปูนใส่ขึ้นไปผมไม่ใส่
นี่ดิมองมันนี่มอง
ตอนนี้เพิ่นแยกย้ายกันไปแล้วยกบังไปเบิดแล้ว นี่เอาใจซอยทีมงานค่ะ เอาใจซอยเต็มที่เลย เป็นยังไงมื้ออื่นเช้ารู้กัน อ่า มืดพอดี ซ้ำทุกมื้อเออมืดทุกมื้อ
มื้อใดก็มืดมื้อใดก็มืดพอดี บ่ได้มืดทุกเที่ยล่ะ
เวลาเก่า ออกบ้านมายามใดก็กลับเวลาเก่า
มาตะเวนไปได้กับคำมือเอา ตะเวนหนึ่งสรุปรอสินี่
แม่น มื้อนี้ออกเช้ากว่าทุกมื้อ อ่ะตอนนี้ก็มาถึงสถานที่แล้วค่ะ ตอนนี้ทีมงานกำลังแยกย้ายไป ยามบังลั่น อ่ะเดี๋ยวแยกย้ายกันไป ได้บ่ สองบังค่ะ สิบบังได้สี่เตะ
เอาไปเรื่องนี้ว่ากันได้มั้งเนาะ
ยังไงหมานบ่ ห้าสิบห้าสิบเป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เอาสารอยู่ไส
สี่สิบบ้างได้ยี่สิบครับ
อ่าตอนนี้ ขี่รถกลับมา รับทีมงานอีกชุดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวลงไปอีกจุดหนึ่งค่ะ
บ้านสารได้จ้า
หาหม่องจอดรถดีๆก็ค่ะ เดี๋ยวจะได้ เทปลาไหลแล้วก็ล้างบังพร้อมเลย ปาดอันนี้ ปลาผาขั้นจองค่ะ เดี๋ยวหา
ไว้ทาครับก่อนเนาะ
หาวัตถุดิบ ไปใส่อ่อมปลาไหลมื้อนี้ มื้อนี้คิดเมนูไว้ว่าอ่อมปลาไหล
Okay.
ได้บังมาแล้ว เดี๋ยวบัดนี้ก็สิ แยกบ้างค่ะ เออ นับจำนวน นับจำนวนว่าสิได้เท่าใดแล้วก็สิเทปลาไหลค่ะ เก็บผักกะเก็บผัก เฮ็ดมาทุกเมนูแล้วมื้อนี้สิอ่อมค่ะ <laughs> ฮะ
โอ้ยก็ปักไอ้เรื่องเนาะทงหนางี้เนาะก้าวไปลงทงเท้าไปเฮีย
<laughs> ครั้งแรกของพ่อใหญ่อีเด้อ
ใช่โทรศัพท์นี่
โทรศัพท์นี่โทรศัพท์ก่อนเลย
พ่อใหญ่อี มาใส่ปลาไหลครั้งแรกค่ะเทิงปล่อยปลาไหลเทิงตกคลองแล้วก็ได้ <laughs> เดี๋ยวต้องเช็คก่อนว่าจักบังมื้อนั้นสี่สิบแปด สิทำลายสถิติครั้งแรกได้ว่าครั้งแรกห้าสิบแปดบัง มาแล้วค่ะ
บ้างไหนล่ะ
ได้บ่ดี
หกถึงสี่คือเขาเหรอครับ
เออหกสิบสี่
นี่เมียนสอง
นับก่อน
มันติดปะล่ะครับ
เอานับก่อนนับก่อนที่หนึ่งเช็คเลย
ลงแบบรู้ยังเนาะ เออหลงไม่ได้ยังเนาะ ตอนแค่เนาะ มันจะมาพงหนาเนาะ
โอ้
โอ้ย
อะไรอะไรวะ
ไอ้เอ้า
เอาไปเอาแน่นอนไปเอาแน่นอน
โอ้ยปลาไหล
งูกินปลาไหลครับ
ปลาไหลแบบนี้บ่เอาค่ะ
งูยังบอกเขาเอิ้น
โอ้ย โอ้ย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 
งูตาเสือกินปลาไหลแซ่บแท้ดินี่มันมากินปลาไหลดินี่
อย่าเคลียร์มาทางเอียเด้อ ทิดช้อนมันไปแล้วเว้ย
กำลังเที่ยวไหนอยู่
โอ้ย
โอ้สามเลยบังนี่สามเลยบังนี่
อันนี้สาม อืม
โอ้ยนี่ประมาณ ยังเหลืออีกพี่น้อง
เห็นว่าท่านในเพศ
ครับตัวใหญ่ๆมันพี่ไทย
เออ
ที่เด็ดครับพี่น้องสุดท้ายมีที่เด็ดครับโอ้บังนี่สอง
โอ้โหสองโต
เอาปลาไหลเข็มมาตัวพี่ตัวน้องนี่ชน
แต่ที่ว่ายังบางคุม ตอนนอนยังในฝันมาได้ตัวคนเลย ได้บังเนี่ยทั้งหมดได้บังเนี่ย
หาสิบแปดครับ ซื้อรถงวดนี้ คนหาไปหาเก้าเนี่ยแล้วเด็ก ปลาไหลเข็มครับปลาไหลเข็มไม่เอา
แต่ว่าปลาไหลอยู่นี่ก็เป็นโตปุ่มว่ะ
เออ มันตัวใหญ่ดิ
บ่ยาวบ่ยาว
อืม
โตหวน
ปลาไหลอ้วน
โอ้
อือหือ อีกจักบังที่ชนอีกจักบัง อีกกี่บัง โอ้ตกใจเลย
อุ้ย
โอ้ย โอ้ยเราจะไปเอาไม้ออก
เฮ้ย
ตัวใหญ่ๆอ่ะ
เบิ่งครับพี่น้อง ดูส้มครับ
โอ้โห
หนึ่งสอง
สองตัว
ตายตั้งหาก
เอาตายเตะ
ตายหนึ่ง เบิ่งครับเบิ่งครับ
ป๊าด
ว้าว พ่อพับพ่อเงียน
อ
พ่อพับืข้าบัง
ม อืม
แม่งมึงมีห้องกากเลยวะ มันเป็นงูป่ะ
<laughs> อย่าว่าเด้อ
แต่
เป็นจังได อ้าว
โอ้ย
อื้อหื อตัวบักใหญ่เลยอันนี้
แม่งบักนี้แห้งจัง แม่กูบอกว่าหันได้นี่
แม่นบ่
แทบหน้าสามมีบ่ โอ้สองตัว
โอ้ย โอ้โห
ปิง
สองตัวแต่อีกตัวหนึ่งตัวบักใหญ่อ่ะ อือหือ
อันนี้ก็ประมาณสองสามขีด
เฮ้ยปลาไหลทางนี่มันตัวใหญ่อีหลีอ่ะ
ใช่บ่เดี๋ยว ปื
ปาด
น เองไหนพี่น้อง
เอ้ยมันมีแต่ปลาไหลใหญ่
สวยงามทีเดียวบ่ หนึ่งมีอีกสองสาม
สามหลังปาด เอาวันนี้บังสุดท้ายค่ะพี่น้องบังสุดท้าย
ปอบ
บังสุดท้าย <laughs> โอ้
ปลาไหลเข็ม เอาครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งครับผลงาน ก็ได้อยู่ครับปริมาณ สิบสิบกว่าอยู่
สิบแปดบังแล้วก็ปลาไหลตัวใหญ่ตั้งแต่ไปหามามีงวดนี้ปลาไหลตัวใหญ่ที่สุดค่ะ ซอยกันล้างบ้างค่ะ เก็บของขึ้นรถ แล้วค่ะ อย่าลืมผักนะนั่น ผักไปใส่อ้อม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กับช่องมัจฉาพาเพลินค่ะ บ๊ายบาย